แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
มาอัปเดตรายละเอียดการลงทะเบียนปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ ผ่านแอป ALLRice หลังนบข.อนุมัติเตรียมเสนอครม.ไฟเขียวต่อไป
ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ
คลิปนี้เรามีรายละเอียดการลงทะเบียนปุ๋ยคนละครึ่งผ่านแอปพลิเคชัน ALLRice ของกรมการข้าวหลังนบข.อนุมัตินะคะ รัฐและเกษตรกร ออกกันคนละครึ่งเตรียมเสนอครม.อนุมัติโครงการปุ๋ยคนละครึ่งภายในเดือนนี้มิถุนายน คลิปนี้จะเป็นการเช็คหรือเตรียมตัวลงทะเบียนวิธีติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ โดยการลงทะเบียนปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ จากกรณีที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.มีการประชุมไปครั้งที่ สองทับหกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา โดยนบข.ได้อนุมัติโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง วัตถุประสงค์คร่าวๆนะคะ ก็เพื่อสนับสนุนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์และชีวพันธุ์ ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ในรอบปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ในราคาไม่เกินไร่ละ ห้าร้อย บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน และสามารถลงทะเบียนปุ๋ยคนละครึ่งได้ที่ไหน เกษตรกรสามารถลงทะเบียนได้ที่แอปพลิเคชันกรมการข้าว ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนั่นเองนะคะ โดยการดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android นะคะ แอปพลิเคชัน ALLRice ที่ปรึกษาชาวนาไทย โดยหน้าตาของแอปพลิเคชัน ALLRice เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมข้อมูลของชาวนา เพื่อสนับสนุนการปลูกข้าวของชาวนาให้มีคุณภาพดี ลดต้นทุนการผลิตโดยสามารถแบ่งเป็นข้อมูลต่างๆได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ข้อมูลองค์ความรู้เรื่องข้าว สอง ข้อมูลเตือนภัยในนาข้าว สาม ข้อมูลคำแนะนำลดต้นทุนการผลิตข้าว สี่ ข้อมูลคำแนะนำการเพาะปลูกข้าว ห้า ข้อมูลราคาข้าว และสำหรับปุ๋ยคนละครึ่ง กรมการข้าวสนับสนุนในโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง สิบสาม สูตรนาข้าวตามที่สมาคมชาวนาเสนอนะคะ หนึ่ง ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สอง ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด สาม ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด สี่ ปุ๋ยสูตร สิบหก แปด แปด ห้า ปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก หก ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ เจ็ด ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ แปด ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดสิบสี่ เก้า ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ สิบ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ขึ้นบัญชีนวัตกรรมหรือ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้รับใบสำคัญทางการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ สิบเอ็ด ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 สิบสอง ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 และ สิบสาม ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม สิบสี่ นะคะ อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ALLRice มาทดลองหรือมาดูหรือลงทะเบียน ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนปุ๋ย โครงการปุ๋ยคนละครึ่งก็สามารถไปดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้ในเครื่องเพื่อที่จะได้ดูข้อมูลข่าวสารของเรื่องข้าวกันนะคะ